โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับปอยนะคะวันนี้ ตอนแรกว่าวันนี้จะไม่ได้ทำคลิปนี้แหละ แต่คือไม่ทำไม่ได้เลยนะคะ วันนี้ทุกคนน่าจะได้เห็นพี่มาร์คมา stream เกมแล้วเนาะ อืม ตอนแรกก็นึกว่าคุณเขาจะไม่มา stream ในช่องของคุณเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาไปแจมกับพี่เจเดซิกเนาะ เสร็จแล้ววันนี้ก็คือปอยทำงานไง ก็ไม่ได้ดูสดแล้วก็แบบย้อนกลับมาดูเอาทีหลังเอานะคะ เพราะว่ารอบนี้พี่มาร์ค save คลิปไว้ใน Twitch อยู่นะคะ พี่ไม่ได้ลบออกเนาะ อ่า แล้วทีนี้พี่ก็มา stream ในช่องของตัวเอง อย่างแรกเลยไม่ ship ไม่ได้คือสีหมวกนะคะ ทุกคน สีหมวกสีม่วง ได้ข่าวพี่คนนี้เขาชอบสีแดงนะคะแม่ แต่ว่าวันนี้ใส่หมวกสีม่วงนะคะ คลับคล้ายคลับคลาว่าแบบสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่น้องคนหนึ่งในวงเขาอะชอบมากนะคะ ตัวย่อว่า บี บี นะคะ ชื่อเต็มๆว่ากพม พวก <laughs> เนี่ยใบ้สุดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าใครแหละ รู้แต่ว่าคุณพี่อะชอบสีแดงไง แต่น้องคนนั้นชอบสีม่วงสุดๆอะไรสุดนะคะ แต่ว่าพี่ก็ใส่บินนี่สีม่วงมา ก็เข้ากับพี่เขาดีนะคะ ดูเหมาะสมดูเหมาะสมนะคะ อันนี้โมเมนต์แรกนะคะทุกคน ถัดมาไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะทุกคน เห็นหูฟังไหมคะ หูฟังคุณมาร์คหลายคนจับไปโยงว่าแบบเฮ้ยมันคล้ายๆหูฟังของน้องคนหนึ่งนะคะ ที่น้องคนหนึ่งเคยอัพ ไอ จี Story นะคะว่า soon เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มีรูปหูฟังกับโคมไฟนะคะ นี่อันนี้นะคะ โทนส่งโทนสีอะไรก็เหมือนสีม่วงผสมสีแดงเลยนะคะ ที่คุณน้องเขาอัพอ่ะ เออ รู้สึกว่าคุณน้องเขาจะชอบ เขาจะชอบสีม่วง แล้วมีพี่คนนึงชอบสีแดงนะคะ อืม โทนห้องก็นะ อืม นะคะ แล้วสังเกตดูหูฟังมันจะคล้ายๆกันอยู่นะคะ ทุกคน เออ ก็ไม่รู้นะ อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ อ่า อันนี้โมเมนต์ที่สองใช่ไหมคะแม่ แล้วโมเมนต์ที่สามที่ปอยไม่พูดถึงไม่ได้ ปอยจะบอกตรงๆว่าปอยใช้เวลาซูมแล้วซูมอีก แคปแล้วแล้วก็ซูมแล้วหลายรอบมากนะคะ กว่าจะออกมาเป็นคลิปนี้ได้ โมเมนต์นี้ก็คือตอนมาร์กออกไปเอาข้าว ทุกคนดูนะคะ ใคร ใครปิดประตูให้ ทุกคนดู เหมือนไหม ปอยว่าเหมือนนะ สีผมมันออกสีผมของน้องแบมไหมคะแม่ ทุกคน <laughs> คือตอนแรกปอยแอบคิดว่าเฮ้ย หรือปาต้วนหรือเปล่า หรือแลนดี้ไหม แต่ว่าอันนี้คือไม่รู้ว่าด้วยแสงของห้องของไฟอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ดูเหมือนสีผมผมน้องแบมหรือเปล่าอะไรเงี้ย แม่แต่หนู ship ไปแล้วนะ หนูคิดว่าเป็นน้องไปแล้วเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปอยคิดว่าเป็นแบมนะคะ ที่น้องแบมบอกว่า I'm coming แล้วก็มา spoil ว่า soon นี่คืออะไร แล้วคือวันก่อนหน้านั้นน่ะ คือมีเพื่อนมาร์กอะลง ไอ จี Story เหมือนมาร์กอยู่ในห้องอัดกับคุณแซนจอยไงคะ แต่มาร์กอะนั่งอยู่เก้าอี้ แล้วมีอีกคนนึงอะที่กำลังอัดเพลงอยู่ ซึ่งหลายคนบอกว่ามันคล้ายน้องแบม ตรงบนไหม บนไหมคะ ถ้าตอนนี้แบมอยู่ แอล เอ จริงๆนี่คือสู่ขิตเลยนะ แล้วดูคุณมาร์คหลังจากกลับเข้ามาก็คือแบบยิ้มกว้างมาก ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รับรู้ แต่แบบ <laughs> เหมือนมากนะคะ จะว่าปาต้วนก็ไหมอ่ะ ไม่รู้ แต่ปอคิดว่าเป็นน้องแบมอ่ะทุกคน นี่คือแบบแคปแล้วซูมแล้วซูมอีกคือมันได้เท่านี้อ่ะ เอาไงดี เราชิปไปก่อนดีไหมปอยว่าดีแหละทุกคน ไม่รู้ เดี๋ยวก็จะมีเฉลยเร็วๆนี้แหละปอยคิดว่านะคะ มันไม่นานเกินรอหรอก เพราะว่าหลังจากวันที่น้องแบมบอกว่าซูนมันก็หลายวันแล้วนะ คำว่าเร็วๆนี้ของคนเรานี่มันไม่เท่ากันจริงๆ พวกแม่ๆนี่คือใจจะขาดแล้วลูกก็ยังไม่ออกมาสักที เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ถ้าแบมอยู่ แอล เอ จริงๆนะ ปอยบนแล้วกันค่ะ ปอยจะอัพคลิปติดกันทุกวันให้ครบหนึ่งสัปดาห์แล้วกัน บนตรงนี้นะคะ ทุกคนเอาใจช่วยด้วย ปอยอย่าแก้บนมาก ขอให้น้องอยู่โน่นจริงๆเถอะ เพียง สุดท้ายนะคะ ใดๆแล้วนี่ก็คือแค่หนึ่งในความชิปเฉยๆ สุดท้ายแล้วใช่ไม่ใช่ยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เราเน้นมีความสุขไปวันต่อวันก่อนแล้วกันค่ะทุกคน <laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เอาใจช่วยกันขอให้เป็นน้อง สาธุ